ชาวบ้านกำลังจะฆ่าพวกเราแล้ว อืม งั้นเจ้าก็ไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ข้างหลังข้านี่ก่อนเถิด เข้มจึงได้เข้าไปหลบอยู่หลังต้นไม้ เพื่อรอแรม เฮ้อ เหนื่อยจังเลย ไม่ได้แล้ว เราจะนั่งนานไม่ได้ เดี๋ยวชาวบ้านตามมาทัน ว่าแล้ว แรมก็วิ่งหนีต่อไป จนถึงหลวงพ่อ นมัสการค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นเสือตัวใหญ่ๆไหมคะ แล้วเข้มก็ออกมาจากที่ซ่อนทันที หลวงพ่อช่วยพวกเราได้เถิด หลวงพ่อพวกเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ ทำไมข้าไม่เป็นคนเสียที แล้วคำสาปนั้นว่าอะไรหรือ